เราจะมาทดสอบเครื่อง แลกเหรียญ10 บาท แล้วก็เครื่องขายปากกานะครับด้านขวามือเป็นเครื่องขายปากกา ตอนนี้หน้าจอแสดงผล 0 บาทนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ 0 บาทเหมือนกันเป็นแลกเหรียญนะครับ อันดับแรกผมจะทดสอบใช้ธนบัตรใบละ 50 บาทนะครับ ใส่เข้าไป หน้าจอโชว์ 50 บาทนะครับ จากนั้นผมจะกดปุ่มสีแดงเพื่อทำการเริ่มการ แลกเหรียญนะครับ เครื่องก็จะจ่ายเหรียญออกมา ครับเขาจะได้เหรียญ5 บาทจำนวน 5 เหรียญนะครับ จากนั้นผมจะทำการใช้เหรียญ10 บาทที่ได้นี้ไปซื้อปากกานะครับ ทำการใส่เหรียญ10 บาทเข้าไป ที่ช่องด้านขวามือนะครับ หน้าจอโชว์ 10 บาทนะครับ LED สีแดงและน้ำเงินจะทำการสว่างขึ้นมาเพื่อพร้อม การรับ กดปุ่มจากผู้ใช้งานนะครับ กดปุ่มสีแดง นะครับ เครื่องจะทำการจ่ายปากกาออกมา 1 แท่งนะครับ เมื่อเราทำการ ใส่ปากกาไปแล้วจะได้ปากกาลงมานะครับ จากนั้นเครื่องก็จะทำการทอนเหรียญ5 บาทลงมา 1 เหรียญนะครับ จะได้เหรียญทอนนะครับ 5 บาท หน้าจอแสดงผล0นะครับ ผมจะลองทำการทดสอบหยอดเอาปากกาสีน้ำเงิน โดยการใส่เหรียญ10 บาทเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้จะกดปุ่มสีน้ำเงินนะครับ เอาปากกาน้ำเงิน กลไกจ่ายปากกาจะทำงานนะครับ จากนั้นเหรียญจะทำการทอนออกมา 5 บาท พร้อม LED ที่ดับไปนะครับ เพื่อรอการเติมเหรียญ นะครับ ในที่นี้ก็เหมือนกันนะครับ กรณีใส่ 100 บาทก็จะได้ 10 เหรียญนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เติมเหรียญนะครับ ต้องใส่เหรียญในกระบอกซะก่อน อันนี้เป็นการทดสอบให้เห็นว่าสามารถรับธนบัตรได้นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจก็ติดต่อมาที่ เทคไมโครแอนด์เซอร์วิส นะครับ ขอบคุณครับ